แข่งขันด้วยนะครับและนี่คือนาทีทองสุขแก้วนะครับที่เห็นใส่แว่นดำเนี่ยนะครับ
ครับ
นาทีทองสุขแก้วอดีตปราการหลังทีมชาติไทย
แม่
เวลานี้ก็เป็นสารวัตรอยู่ที่เกาะสีชัง
ครับ
อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับก็มาชมเกมของตำรวจทุกนัด เมื่อสักครู่นี้ลงไปดูอาการของมานิตน้อยเวทเนี่ยปรากฏว่าศีรษะแตกนะครับด้านหลังที่ชนกับดนเลาะมาอีผู้รักษาประตูของสงขลา เอาละครับมาดูเกมครึ่งหลังกันต่อตำรวจเสื้อสีเลือดหมูกางเกงดำจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้างครึ่งแรกนำอยู่ 2-0 ในเกมน่าจะสบายๆนะครับแต่รูปเกม ตำรวจก็ไม่ถือว่าไหลลื่นมากนะครับ
ครับผม ต้องเรียกว่าประตูที่ได้มานี่ก็ต้องบอกว่าโชคช่วยด้วยครับ
เอาละครับมาแม่จะไปเองมานิด โดนทำฟาวล์ครับ
จังหวะนี้อมรินทร์นะครับไปผลักมานิดด้านหลังครับ
จะเปิดฟรีคิกเข้าไป สุรพงษ์เจ้าเก่าเลยครับผู้ทำประตูแรกให้กับ เพื่อนตำรวจขึ้นนำ
โดนเลาะต้องกำชับเพื่อนหน่อยครับ พอพลาดเสียประตูง่ายๆเป็น2ประตูแล้ว
สุรพงษ์คำวงศา โยนไปโดนโมงออกมาไม่มีตัวซ้ำนะครับสงขลา จะพาบอลขึ้นมาบ้าง แม่แต่ว่าจ่ายออกมาข้างก็เสียเวลานิดนึงนะครับมาให้กับมนพสอนแก้ว ลงมาเอาบอลติดครับ สรัญยูอินตราชทำออกไป แบ็คขวาของตำรวจนะครับทุ่มเร็วเลยชัยรัตน์บัตรสิริ คืนมาให้กับ ทางมนพสอนแก้วมานพจะแหวกไปเองไม่ผ่านนะครับโดนเตะเอาไว้แล้วก็ทำออกหลังไปเองมานพ สงขลาไม่มีทีเด็ดครับต้องบอกอย่างนั้นเลยนะฮะ
ครับ จังหวะสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าทำเกมมาดีนะครับแต่สุดท้ายนี่ไปพลาดเองเสียหมด แถมกองหลังมาพลาดอีกโอ้โหนี่เรียกว่าไม่รู้จะพูดยังไงครับ
ไม่ได้และยังเสียนะครับดูจังหวะนี้โอ้โหจิ้มสวยครับหนีจิมมี่วูฟพาขึ้นไปเองแล้วครับจิมมี่วูฟของตำรวจแล้วก็ไหลให้มานิดแต่ว่าโอ้โหไปคนละทางครับมานิดก็มองไปด้านหน้าประตูแต่ว่าวูฟให้คนละช่อง เอกอาทิตย์สมจิตยังแต่เอาไว้ได้กลับมาจิมมี่วูฟอีกครั้งหนึ่งคืนมาให้เอกอาทิตย์สมจิตเอกอาทิตย์คืนกลับไปให้กับคาเมล่า วูฟจิมมี่ มานิดโอ้โหแต่มานิดให้ตรงนี้ไม่รู้จะให้ท่าไหน โดนโต้กลับแล้วครับสงขลาแต่ว่าให้ไม่มีทิศทางครับโอ้โหบอลเนี่ยไปตายข้างหน้าลักษณะอย่างนี้บ่อยครับสงขลา อานนท์นานอกเอาเล่นเองกฤษฎีประกอบของ คามาร่า คามาร่าทิ้งยาวเลยครับเอาแล้วครับไม่ล้ำหน้า ฮอนเซียน เลี้ยงเดี่ยวเข้าไปข้างหน้าแล้วกึ่งยิงกึ่งผ่านมาแต่ว่าไม่ดีครับออกหลังไปอีก
ว่าไม่ว่าออสเตรียนี่ไปดีครับพาบอลเลี้ยงจี้เข้าไปในกรอบเขตโทษครับจังหวะสุดท้ายเปิดขึ้นมานี่มันแรงไปหน่อยครับ เอกอาทิตย์นี่เข้าไม่ถึงครับ ออสเตรียนิซิม
มาตรฐานของฟุตบอลดิวิชั่น1เนี่ยยังห่างกับฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกพอสมควรนะครับ
ครับ
อย่างตำรวจเนี่ยทีมนำตอนนี้นะครับถ้าเล่นสภาพอย่างนี้นะครับขึ้นไปในไทยพรีเมียร์ลีกนี่ยังต้องเหนื่อยนะครับ
โอ้ต้องปรับกันอีกเยอะครับ โดยเฉพาะเรื่องการไม่ว่าวางบอลนะครับการวางบอลนี่สำคัญมากเปลี่ยนแกนจากซ้ายไปขวานี่ยังถือว่ายังไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่
เสียบอลกันค่อนข้างง่ายนะครับ วันนี้ที่ได้2ประตูเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่า มีโชคช่วยพอสมควร แต่ขึ้นมาไม่มีทิศทางครับก็โดนเอา เก็บบอลไปเล่นโดยอมรินทร์คืนให้ชัยรัตน์ ออกไปขวากฤษฎีตามไปเอาแล้วกฤษฎีก็เตะทิ้งขึ้นมา
นี่ครับ ทีมงานของตำรวจ ชัยยงนี่อยู่หลังสุดนะครับ สงขลาก็พยายามจะพาบอลขึ้นมาแต่ก็ มาพลาดเสียบอลนี่ครับ พอเสียบอลก็ต้องไปทำฟาวล์อีก
สภาพสนามก็ต้องยอมรับนะครับว่า ไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับ
ครับ
การเล่นลูกเลียดเนี่ยก็ยังขรุขระอยู่พอสมควร อานนท์กฤษฎีประกอบของเปิดไปไม่ดีครับโดนสงขลาตัดเอาไว้ได้และกฤษฎีก็ไปทำฟาวล์ สีโรจน์มีบุญ
วันนี้ต้องถือว่าอากาศนี่เป็นใจนะครับ ไม่มีแดดจ้านะครับ
แล้วก็ไม่มีผลด้วยกันครับ
ครับผม
อาจจะครึ้มนิดหนึ่ง
ตอนแรก
อมรินทร์ ไม่มีโอกาสพลิกครับณัฐพล จ่ายลูกนี้มาก็ออกไปอีกริชาร์ด จะให้กับอิทธิพล หนุดหละนะครับวิ่งไปเอา
มา
โอ้เอกอาทิตย์ยังไปได้ครับเอกอาทิตย์โดนสกัดไว้แต่ว่าไปได้ ตัวต่อตัวเอกอาทิตย์โดนกระแทกนิดนึงห้อไปเอาเอกอาทิตย์ถึงเส้นหลังแล้วครับหักเข้ามากลางแต่ไม่ดีครับไปโดนจังหวะสุดท้ายเนี่ยโดนซัมเซม เคลียร์ออกไปได้เป็นลูกเตะมุมเอกอาทิตย์นี่คล่องกว่าเร็วกว่านะครับดูครับ
ครับ เรียกว่าไปดีถึงจะโดนเบียดโดนแย่งครับแต่ใช้ความเร็วครับแตะบอลออกไปแล้วก็ จังหวะสุดท้ายเปิดไปไม่ดีแม่ น่าเสียดายครับ
แต่มุมของเพื่อนตำรวจ สุรพงษ์คำวงศา ชายงขำเปี่ยมก็บอกว่าในเลกที่2นะครับคงต้องมีการ ดึงตัวมาเพิ่มนะครับ
ครับ
จะบอกว่ามี big surprise ด้วยนะครับจะมีตัวดังจากระดับไทยพรีเมียร์ลีกไปเล่น
อ๋อ
เอาละครับสุรพงษ์ เปิดไปเสาแรกโดนเตะทิ้งขึ้นมายังเก็บบอลไม่ได้สงขลา สุรพงษ์จะเข้าไปเอาแต่ว่าไปโดนทำ ออกไปก่อนครับ มานพสอนแก้ว
ตำรวจก็ยังเป็นฝ่ายครองบอลบุกได้มากกว่านะครับเกมนี้ นัดนี้นี่แต้มขึ้นไป37เลยครับไม่มีใครไล่ทันนะ นี่ครับนาทีทองสุกแก้ว
ปราการหลังที่ ถือว่าดีที่สุดในรอบ10 ปีของทีมชาติไทยนะครับ
ครับ
นาทีทองสุขแก้ว เอาละครับมาดูเกมกันต่อคืนมาที่สลันยูโยนเข้าไปไม่ถึงนะครับ ฮอตเซมไม่ถึง สงขลาตัดขึ้นมาครับที่หมายเลข16 นาทีแต่ว่าเปิดไม่ดีครับนี่แหละครับจังหวะผิดพลาดของสงขลาเนี่ยมัน พลาดง่ายไปนิดนึงครับ
ครับผมมีโอกาสโต้กลับได้ครับแต่ว่าทำไม่ดีเองครับก็เลยทำให้หมดที่จะมีลุ้นยิงประตูนะครับ
อานนท์ สรัญโย ทิ้งยาวให้จิมมี่ มีคนมาเรียกคุณโยธินอยู่ข้างหลังนะครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่รู้ใครเหยียบ
เอาละครับ สงขลาเองก็พยายามนะครับแต่ว่าบอลไปถึงแดนสุดท้ายแล้วไปเสียกันง่ายเหลือเกิน ชัยรัตน์ช้าครับแล้วก็ให้ไป ไม่ทันครับ กระโดด
ครับผม จังหวะนี้ครับแพทย์เจ็บครับดีโอดัตุสนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ไปโดนอะไรครับ
ดร.วิชิตแย้มบุญเรืองนะครับ
ครับ
ก็ต้องตัดสินปัญหาของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกหลายเรื่องนะครับ
โอ้โหเรียกว่าเยอะเลยทีเดียวครับมีปัญหาไม่ต้องแก้ครับ ตำรวจก็อาจจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่านะครับ แต่เคลียร์ขึ้นมาได้ สงขลาก็เก็บบอลมาเล่นแล้วครับตอนนี้
ซัมเซมให้กับณัฐพร เปิดมา ณัฐพลไม่กล้าพลิกไม่กล้าพาไปเองนะครับก็ต้องกลับมาตั้งกันใหม่ที่อิทธิพลหมุดละ เข้าไปตรงกลางให้อมรินทร์เล่นบอลหลายจังหวะไปหน่อยครับสงขลา โยนขึ้นมาจะได้โมงไหมโดนโมงสกัดออกมาอีกก็ยังอยู่ที่สงขลานะครับหมายเลข28ริชาร์ดคืนมาให้กับอิทธิพล หนุดละอิทธิพลเล่นสั้นๆนะครับให้กับชัยรัตน์มีโอกาสได้ยิงแต่ว่าไม่ผ่านอีก มานิดทำชิ่ง ตำรวจก็เสีย เร็วเสียง่ายนะครับ
ริชาร์ดไปทุ่มครับ การจะเล่นไปฟาวอีกครับ
เกมรุกของตำรวจเนี่ยยังมีผู้เล่นที่ทำประตูได้ต่อเนื่องอีกคนหนึ่งนะครับปฏิพลเพชรวิเศษนี่ก็
กับสโมสรฟุตบอลเพื่อนตำรวจขอเปลี่ยนตัวนะครับเอาหมายเลข 10จิมมี่มุกออก
เป็นเรียกว่า โจ๊กเกอร์นะครับเป็นตัวสำรอง
แล้วก็ส่งหมายเลข13 นะครับ
ตอนนี้การ
ประสบเกิดสอนครับลงสู่สนามครับ
เปลี่ยนตัวแม่เอาจิมมี่ศูนย์หน้าครับออกนะครับแล้วก็เอาประสบเกิดสอนลงไปเล่นแทนครับ
เอาโยนเข้าไปแล้วก็สุรพงษ์เตะสกัดออกมาเป็นลูกทุ่มของ สงขลา ทุ่มให้กับอิทธิพล เข้าไป